มุสลิมที่เป็นบ้าขาดสติเนี่ย เราทำให้เขาหมดสติไปเลยได้ไหมอาจจะ ซัดให้หลับไปเลยเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาอาจจะทำเรื่องที่ตกมุรตัด
ไม่ครับคือเขาจะพูดอะไรกระทำอะไรที่มัน ขัดกับหลักการศาสนานี่อัลลอฮ์ไม่เอาโทษ ถ้าเขาพูดอะไรแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนกับคนอื่นนะไม่เป็นไรไม่ต้องไปทำอะไรมากมากเกิน แต่ถ้าหากว่าสร้างความเดือดร้อน อย่างเช่นไปพูดเรื่องที่มันดูหมิ่นศาสนาอะไรอย่างเงี้ยไปหน้าสุเหร่าไปอะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็ควรที่จะควบคุมก็มีหลายขั้นตอน คือควบคุมตัว
ครับ
ถ้าควบคุมตัวไม่ได้ไม่มีกระบวนการนี่นะก็ให้ทานยาซึ่งมันมี สำหรับคนที่เขาคุมสติไม่ได้นะก็จะมียา
อ๋อ
ไม่ใช่ยาที่ให้หมดสตินะคือยาให้เขาแบบว่าลดเขาเรียกว่าลดพลังงานนะ
ให้ซึมไปหน่อยนะ
ให้ซึมไปหน่อยไม่สามารถ คือส่วนของสมองที่จะทำให้เขาเนี่ยพีคหน่อยเนี่ยก็จะไม่ทำงาน ก็จะทำให้เขาก็มีสตินะแต่ไม่สามารถที่จะ
ใช่
เคลื่อนไหวเยอะหรือพูดอะไรเยอะ
ให้ซึมมาแหละนะเหมือนให้ซึมให้ดาวลงไปหน่อยนะครับ
ครับ